สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดนะครับเป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับก็ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกรูปแบบนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับก็ยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับกับการทุ่มเทนะครับในการที่จะเปลี่ยนพยายามบางสถานการณ์ก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการแข่งขันการต่อสู้นะครับเพื่อที่จะคว้าโอกาสดีๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะรับชัยชนะนะครับไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวใดๆนะครับก็จะทำให้ชาววันอาทิตย์วันอาทิตย์นั้นคว้าโอกาสดีๆของความสำเร็จนั้นเข้ามานะครับอาจจะเป็นการช่วงชิงโอกาสในเรื่องการงานธุรกิจอาจจะเป็นโครงการสำคัญสำคัญนะครับที่จะต้องใช้ความพยายามหรือใครที่มีการสอบแข่งขันอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะได้รับโอกาสดีๆทางการงานทางธุรกิจเข้ามานะครับอะไรที่เคยสมขาดสมดุลไปนะครับสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสำเร็จเปล่งประกายรัศมีในทิศทางที่อาทิศทางที่เจิดจ้าแม้จะบางสถานการณ์อาจจะยุ่งยากก็ตามนะครับแต่ก็มีเป็นเส้นทางที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ที่บางทีก็ชาววันอาทิตย์คาดไม่ถึงนะครับว่าจะเป็นเส้นทางที่เข้ามาเติมเต็มความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับการเงินบางทีเส้นทางต่างๆนะครับอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆทางการเงินก็มาเติมเต็มนะครับซึ่งบางทีก็ไม่คิดว่าจะเป็นรายได้ที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแล้วก็โครงการอะไรที่มีการทุ่มเทมีการพยายามอาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์มากมายนะครับที่จะเข้ามาสร้างพลังทางการเงินให้กับชาววันอาทิตย์สู่ความอุดมสมบูรณ์สู่ความสมดุลในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดชาววันอาทิตย์บางคนก็จะมีโอกาสพบรักที่อาจจะต้องใช้ความพยายามเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาจะมีใครเข้ามาสร้างความหวั่นไหวให้มีความรู้สึกดีๆแต่อาจจะต้องทุ่มเทหน่อยนะครับที่อาจจะไปสู่ของความสมหวังในอนาคตนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ความพยายามพอสมควรส่วนบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการดูแลเยียวยาร่างกายใจนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเพิ่งอยู่ในสถานการณ์ของความผิดหวังในความรักความสัมพันธ์มานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการทุ่มเทดูแลเอาใจใส่นะครับให้ความรักนั้นได้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีถ้าคู่ใดความรักมีการหย่อนยานด้อยความสุขลงไปบ้างก็ตามนะครับก็จะมีการพยายามในการที่จะดูแล แม้จะลำบากยุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลให้ความรักมีความเติมเต็มสมดุลในทิศทางที่ดีก็จะมีการมอบอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆก็มาดูแลนะครับอะไรที่ไม่เคยให้มอบให้ที่จะสร้างความสดชื่นเบิกบานก็จะนำมาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลปกป้องนะครับสร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันความมั่นคงในความผูกพันอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับนะครับในวันนี้ The Tower นะครับสถานการณ์อะไรที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการอะไรเข้ามาปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนนะครับหรือสถานการณ์อะไรก็ตามที่อาจจะมีการรอคอยอยู่ก่อนหน้านี้นะครับที่ชาววันอาทิตย์อาจจะมีการรอคอยกับความสำเร็จความสมหวังนะครับด้วยการ รอคอยในทิศทางที่รู้จักในการยืดหยุ่นในการที่คิดในแง่ที่แตกต่างออกไปนะครับก็จะทำให้ชาววันอาทิตย์นั้นพบกับเส้นทางดีๆเข้ามาสมกับการที่รอคอยนะครับรู้จักยืดหยุ่นรู้จักนำแนวความคิดของผู้อื่นมาประยุกต์นะครับก็จะทำให้สถานการณ์เหล่านั้นที่มีการรอคอยนั้นนะครับก็จะเกิดความสำเร็จเนื่องจากว่ามีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้จบสิ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ออกจากสภาวะของการรอคอยแล้วก็ไปสู่การเติมเต็มสู่ความสมดุลต่อไปในทิศทางที่เติบโตเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 หกนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาววันจันทร์แล้วก็มีการรอคอยมีการรอจังหวะในการที่จะไปสู่ความเติบโตสู่ความสำเร็จนั้นนะครับสถานการณ์เหล่านั้นจะได้รับการพิจารณานะครับในการคิดในแง่มุมที่แตกต่างออกไปจากเดิมๆหรือจากแตกต่างจากชาวโลกชาวบ้านเขามองกันนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางสว่างไสวในการที่จะเข้ามาเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับด้วยศักยภาพที่สูงก็ทำให้ไปสู่กองความสำเร็จสมหวังเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับการเงินก็มีเข้ามากับความสำเร็จนะครับการหน้าที่การงานที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้มีใช้มีจ่ายดูแลทั้งตนเองและครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นด้วยความ คล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์นะครับในวันนี้ในเรื่องการเงินที่อาจจะมีการไม่ได้เข้ามาตามเป้าหมายอาจจะมีการนัดเปลี่ยนเลื่อนเวลาการที่จะได้รับชำระอะไรก็มาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับซึ่งบางทีนั้นมีการส่งงานมอบงานสำเร็จไปแล้วแต่บางทีเงินนั้นอาจจะมีการเลื่อนการชำระอะไรกันออกไปได้เช่นกันแต่ท่านก็รอด้วยความสดใสนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสด ที่ผ่านมานะครับบางทีมีการรอโอกาสในการที่จะมีรักเกิดขึ้นก็มีโอกาสนะครับที่บางทีนั้นก็จะมีจากเส้นสายการงานนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้มีความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้แต่โดยส่วนมากก็น่าจะอยู่กับสถานการณ์ของอยู่ด้วยความสุขสดใสนะครับกับการดูแลหน้าที่การงานและก็อยู่กับคนในครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นรักกับตัวเองนะครับก็มีความสดใสแม้จะมีสถานการณ์ของการรอคอยความรักเข้ามาก็ตามนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่ ด้วยความรู้สึกผูกพันกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีหน้าที่การงานอะไรก็ตามหรือจะมีอะไรก็มาเป็นพลังให้รู้สึกว่าต้องมีความอดทนบ้างอะไรบางสถานการณ์ก็มีความดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์โอบกอดอบ ดูแลกันด้วยความอบอุ่นนะครับไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับหกดาวนะครับสถานการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหากับชาววันจันทร์นั้นจะได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็รักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีต่อไปอย่างรื่นไหลอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะไปสู่กองความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ผลประโยชน์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับราชาถือเหรียญเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่บริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้การงานของท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ที่อะไรเข้ามานะครับทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาหรือบางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ท่านไปโฟกัสกับสถานการณ์อื่นก็ตามนะครับก็จะทำให้บริหารสู่ความเติบโตแม้จะมีอะไรเข้ามาย้อนแย้งทั้งในเรื่องของความย้อนแย้งในใจของตัวเองหรือในเรื่องของความคิดเห็นต่าง ที่อาจจะไม่ได้รับสนับสนุนในทิศทางที่ดีก็ตามนะครับแต่ทุกสถานการณ์นั้นจะได้รับการดูแลบริหารและก็แก้ไขนะครับให้เปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายที่สมหวังสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วดังประสงค์นะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีๆของความเติบโตแม้จะมีอะไรยุ่งยากเข้ามาก็ตามนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันอังคารการเงินก็มีความคล่องตัวมั่นคงนะครับกับรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้แต่ก็มีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะทำให้ชาววันอังคารอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ออกไปอาจจะรายจ่ายหลักๆจำเป็นหรืออะไรที่เข้ามาเป็นรายจ่ายที่ให้จ่ายเร่งด่วนเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากวันอังคารในวันนี้ต้องวางระบบระเบียบการเงินให้รัดกุมพอสมควรนะครับแม้ท่านจะมีเงินมากมายก็ตามบางทีนั้นก็จะเจอสภาวะที่อะไรเข้ามาทำให้ต้องเร่งรีบด่วนในการชำระใช้จ่ายเงินออกไปนะครับซึ่งอาจจะถ้าไม่วางระบบระเบียบที่ดีก็จะมีการติดขัดสะดุดได้เช่นกันแล้วก็บางทีก็หาความ ช่วยเหลือนั้นก็ยากหรือไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับประจำวันอังคาร คนที่โสดนะครับบางคนก็ยังอยู่นั่งบนบัลลังก์ของความโสดอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับส่วนบางคนก็จะเจออะไรที่มีคุณค่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับแต่บางทีบางคนความรักอาจจะเริ่มต้นเกิดขึ้นได้แต่อาจจะไม่ค่อยสวยหรูนะครับบางทีมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับแล้วก็เรียกว่ามีอุบัติเหตุแห่งความรักนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้อาจจะมีการมีผิดใจกันของการเริ่มต้นแต่ว่าจะมีการดูแลต่อไปนะครับที่แม้แม้จะมีเรื่องของมีปากมีเสียงหรืออะไรเกิดขึ้นในความพบเจอกันแต่ก็จะมีความรู้สึกลึกๆในใจนะครับที่จะมีความผูกพันเกิดขึ้นได้ที่จะเป็นคู่รักในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันอังคารก็ได้รับการดูแลใจใส่ที่ใจอาจใส่ใจในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงไปสู่เป้าหมายที่หวังที่ปรารถนาร่วมกันนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็มาทำให้รู้สึกผิดใจกันบ้างหรือเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันบ้างนะครับแต่ก็คำหนึ่งยังมีคุณค่าในความผูกพันอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคาร แปดไม้เท้านะครับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่เกิดจากการที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับด้วยการ เรียกว่ายอมสละบางทีก็ในเรื่องความเป็นส่วนตัวอะไรออกไปนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเติมเต็มในการพัฒนาสถานการณ์ต่างๆหรือบางท่านก็จะรับที่ปรึกษาได้รับพี่เลี้ยงอะไรก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ทำให้ทุกสถานการณ์ต่างๆของชาววันอังคารนะครับมีการเติบโตเดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มีห้าหนึ่งสามหนึ่งสองแปดนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์หรือเป็นการเสียเวลาอยู่กับการวังวนอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการตื่นรู้ตื่นตัวมีการใส่ใจนะครับมากระปี้กระเป๋าในการที่จะ เพิ่มพลังในการที่จะดูแลนะครับเพื่อที่จะให้สถานการณ์ต่างๆได้รับออกจากสภาวะอะไรที่ไม่เติมเต็มแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีมีการตื่นรู้ตื่นตัวหรือมีการรับประกาศอะไรเข้ามาดีๆนะครับมาทำให้มีท่านนั้นพลิกสถานการณ์ที่ไปสู่ความรุ่งเรืองมีชีวิตชีวามีความคึกคักเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะเข้ามาสู่ความสำเร็จและก็มีความเสถียรมั่นคงต่อในทิศทางอย่างมั่นคงนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันพุธกลางวันการเงินก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ท่านมีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จแม้นบางท่านนะครับอาจจะมีก่อนหน้านี้การเงินที่อาจจะมีการไม่สมดุลบ้างอะไรบ้างหรือชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาเติมเต็มบางทีก็เกี่ยวกับอะไรที่ยัง ตกหล่นในเรื่องของการได้รับชำระนะครับก็จะได้รับเข้ามาหรือบางคนก็มีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรเข้ามานะครับก็จะทำให้มีพลังทางการเงินเข้ามาเติมเต็มมีชีวิตชีวาสู่ความคึกคักในการที่จะมีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวบางท่านก็จะมีในเรื่องของการโชคลาภอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันพุธกลางวัน สถานการณ์อะไรที่ทำให้ ความผูกพันในการใช้ชีวิตคู่นะครับแต่ว่ามีอะไรที่ทำให้มีความรู้สึกอันหลังบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับในความสัมพันธ์ผูกพันนั้นก็จะได้รับการตื่นตัวในการที่จะดูแลเอาใจใส่นะครับเพื่อที่จะเข้าใจในการในทิศทางที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงความสัมพันธ์ให้เติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับอาจจะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนาที่ส่งผลจากอดีตชาติเข้ามานะครับที่ทำให้ท่านได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันที่จะออกจากสภาวะของความเป็นโสดหรือออกจากสภาวะของการไม่มีรักนะครับก็ไปสู่เส้นทางที่จะมีการพัฒนาต่อไปไปสู่การใช้ชีวิตคู่ในครัวเรือนในครอบครัวต่อไปได้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ถูกกำหนดมา ไปท้ายสำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับสองดาบนะครับในเรื่องของสถานการณ์ของการตัดสินใจนะครับแม้นบางสถานการณ์ที่จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากลำบากก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะใช้ความพยายามนะครับในการที่จะไตร่ตรองแล้วก็วินิจวิเคราะห์แก้ไขออกมานะครับเพื่อที่จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับเพื่อจบปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆนะครับให้จบสิ้นแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งความสุขมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีกับการได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันก็มีแปด สองศูนย์สี่สองนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับเป็นตัวจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ที่อาจจะมีเข้ามาซึ่งอาจจะเป็น สิ่งที่อาจจะมาเป็นตัวขัดขวางในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จความสมหวังนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขที่ต้องรับมือนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์เหล่านั้นนะครับโดยศักยภาพของความเป็นราชาถือไม้เท้านะครับในการที่จะแก้ไขบริหารสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จสมหวังต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นการมีคุณภาพนะครับในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็สร้างความสำเร็จเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่คู่ควรนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ การเงินนั้นก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับรายได้รายรับกับความสำเร็จในโครงการในการงานต่างๆบางท่านก็รายได้จากโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่สร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามามากมายหรือการเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จำหน่ายออกไปแล้วก็สามารถมีเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งอะไรออกมานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามแต่นะครับหรืออาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์ผลกำไรมากมายก็ทำให้การเงินสู่สภาพความคล่องตัวนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของเส้นทางการใช้จ่ายเงินสามดาบขึ้นมานะครับที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับที่อาจจะมีใครมาหวังกอบโกยในผลประโยชน์ในเรื่องการเงินทรัพย์สินของท่านได้ในความอุดมสมบูรณ์นั้นนะครับก็ให้ระมัดระวังพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนโสดบางคนก็อยู่ในสถานการณ์เพิ่งผิดหวังความรักมาก็ได้นะครับส่วนบางคนก็อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับที่มีความรักตัวเองแล้วก็มี ความผูกพันกับคนในครอบครัวก็มีความสุขนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับได้รับการดูแลใจใส่แม้บางท่านจะมีความรู้สึกบ้างกับการที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจกับสถานการณ์ที่บางท่านไปทุ่มเทอยู่กับการงานมากจนเกินไปแล้วก็บางทีก็อาจจะมีการกังวลอะไรบ้างในสภาวะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้รับการกลัวว่าจะไม่ได้รับการดูแลใจใส่อย่างเต็มที่นะครับแต่อย่างไรก็ตามการดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้รู้สึกบั่นทอนบ้างในความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับสองดาบนะครับในเรื่องของการตัดสินใจยาก หรือยุ่งยากสักนิดในวันนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับหรือบางทีในเรื่องของ เกี่ยวกับถ้าเป็นสถานการณ์ของความรักนะครับที่บางทีทำให้เกิดความรู้สึกมาเป็นบั่นทอนในความรักความสัมพันธ์อาจจะนำเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มเข้ามานะครับที่ทำให้อาจจะด้วยภาระหน้าที่ที่มีเยอะนะครับที่รับผิดชอบแล้วก็ทำให้มีความหวาดระแวงหรืออะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะทำให้ ทำให้กระทบกระเทือนเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะทำให้มีอารมณ์ปรวนแปรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ถ้ารู้จักรู้จักปล่อยวางนะครับคิดในแง่บวกเสมอนะครับที่จะทำให้ยกระดับความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับมองในแง่บวกอย่างสดใสก็จะทำให้วางปล่อยวางอะไรที่เป็นสถานการณ์เล็กๆนะครับเพื่อให้เกิดความสุข ไม่ไปทำลายกับสถานการณ์จริงที่เป็นสิ่งใหญ่ๆนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับบางท่านก็จะได้พี่เลี้ยงที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขช่วยแนะนำให้ที่ปรึกษานะครับก็เป็นการที่จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจของท่านที่จะไปสู่ความเติบโตนะครับมีการคิดพิจารณาสถานการณ์ที่ผ่านๆมานะครับมาเป็นแนวคิดในทิศทางที่ดีหรือในแนวของสังคมในปัจจุบันนี้นะครับที่บางทีในเรื่องที่ทำให้เกิดความล้มเหลวในการบริหารการงานธุรกิจของแต่ละท่านนะครับก็จะนำมาเป็นแนวทางมาเป็นบทเรียนในทิศทางที่ดีนะครับที่จะจะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็จะมีการคิดพิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อมีความปลอดภัยก็เป็นเส้นทางที่ทั้งความคิดของตัวเองและก็ทั้งผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปสู่ทำให้ชาววันพฤหัสบดีนะครับในการที่จะบริหารการงานธุรกิจของท่านลงทุนอะไรก็ตามที่จะไปสู่ทิศทางที่ให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีต่อไปในเส้นทางการเงินนะครับชาววันพฤหัสบดีนั้นแต่ว่าไกลการเงินก่อนหน้านี้นะครับที่การเงินบริหารผิดพลาดแล้วก็ทำให้มีปัญหาในการเงินนะครับก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือยื่นมือเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆหรืออะไรที่มีการรอคอยในเรื่องผลสำเร็จต่างผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะสู่ทิศทางของการมีเงิน ใช้จ่ายคล่องตัวต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์จากวันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับบางคนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการผิดหวังความรักอยู่นะครับคนโสดก็ตามที่อาจจะก่อนหน้านี้รักที่ไม่สมหวังนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการคุ้นคิดอยู่กับสถานการณ์นั้นส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นอาจจะ เข้ามาสร้างความผูกพันขึ้นอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมาก่อนหน้านี้นะครับก็กลายเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็มีการคิดพิจารณาอยากจะยกระดับความเป็นเพื่อนนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นสภาวะของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาก็ได้ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับแม้จะมีอะไรก็ตามนะครับที่มีการคิดมากกังวลมากในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็จะได้รับการดูแลอย่างเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับที่มีความใส่ใจในความผูกพันอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลสู่ความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับเลขนะขอไปกับไพ่ใต้สำรับในนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ สองไม้เท้านะครับการเตรียมการโครงการหรือการคิดวางแผนในการที่จะดำเนินไปสู่ข้างหน้าสู่ความเติบโตนะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะทำให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นอยู่ในสถานการณ์ของความวิตกกังวลกับไม่แน่ใจกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามด้วยการทุ่มเทนะครับในการที่จะใส่ใจ วินิจพิเคราะห์ต่างๆแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลใช้ความเหมาะสมนะครับมาพิจารณาใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะนำพาเดินหน้าสู่ความเติบโตต่อไปในสิ่งที่คิดที่หวังที่เตรียมโครงการปรารถนาเอาไว้นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีก็มีหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สองนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลบริหารสู่ความเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับมีเชิงกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีรู้จักการกระจายงานอย่างเหมาะสมรู้การจัดลำดับการงานอย่างคู่ควรนะครับอะไรก่อนอะไรหลังอะไรที่จะเหมาะสมกับตำแหน่งใครผู้ที่จะรับผิดชอบนะครับก็มีคุณภาพผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมแนะนำให้การดูแลด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นความเชื่อถือเชื่อมั่นของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในความสามารถก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นนะครับมีความเติบโตสมดุลอย่างต่อเนื่องในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์การเงินที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับความสำเร็จในการงานที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างคู่ควรอย่างสมดุลนะครับก็เป็นทิศทางมั่นคงทางการเงินบางท่านก็มีที่นอกเหนือจากความสำเร็จหน้าที่การงานแล้วก็บางทีอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภนะครับที่อาจจะเข้ามาในเรื่องการเงินสู่การรายได้แบบพลุกๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่ออกไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทานบารมีอะไรเกิดขึ้นนะครับกับการมีเงินในการที่จะสัต จัดสรรแบ่งปันเกื้อกูลกันในทิศทางที่ดีนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับหลายๆท่านก็จะยังอยู่กับความเป็นโสดอย่าง ต่อเนื่องนะครับบางท่านก็ทุ่มเทอยู่กับการทำงานบางท่านก็ใฝ่ใจไปเรื่องของการสร้างความสมดุลในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างทานอะไรขึ้นมานะครับก็เป็น ทิศทางของการเป็นโสดอย่างต่อเนื่องส่วน ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับก็ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีสถานการณ์การงานอะไรที่ต้องรับผิดชอบบริหารจัดการมากมายก็ตามแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในสถานการณ์ของความรักที่จะดูแลให้มีความมั่นคงนะครับเหมาะสมคู่ควรอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ ห้าดาบนะครับอะไรสถานการณ์ต่างๆที่มันเป็นปัญหาต่างๆก็จะมีการสงบลงนะครับและก็ไปสู่เส้นทางของการฟื้นฟูในการที่จะบูรณะพัฒนาเติบโตต่อไปนะครับซึ่งอะไรที่ผ่านมาที่ทำให้เป็นเกิดปัญหายุ่งยากของการตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆที่วกๆเวียนๆเข้ามากับชาววันศุกร์รับมือแก้ไข สถานการณ์นั้นนะครับก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับในการที่ท่านมีจันทะในการที่จะดูแลด้วยความใส่ใจก็ทำให้ได้รับการนำพาสู่ความเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆจะได้รับการตัดสินใจอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับด้วยภูมิปัญญาด้วยความรู้ของท่านนะครับหรือเป็นโชควาสนาที่ดีๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีหนึ่งสี่ หก หนึ่งสี่ห้านะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านแม้จะมีอะไรก็มาเป็นปัญหายุ่งยากให้กับชาววันเสาร์ก็ตามเป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องของการไม่แน่ใจกับสถานการณ์ต่างๆหรือวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับแต่ด้วยเซนส์สัมผัสด้วยความรู้สึกด้วยการพิจารณาในการมองมุมที่แตกต่างออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านชาววันเสาร์พบกับเส้นทางดีๆนะครับที่จะนำออกจากสภาวะที่เป็นปัญหายุ่งยากหรือความกังวลอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับที่จะไปสู่ความสมหวังสมปรารถนาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินของท่านนะครับก็ถ้าใครมีปัญหาสะดุดบ้างอะไรบ้างทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความปลอดภัยทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยทางการเงินเข้ามานะครับแต่ท่านก็รอคอยด้วยความสดใส นะครับบางท่านก็ระมัดระวังในสถานการณ์ต่างๆในวันนี้นะครับที่อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามานะครับที่อาจจะทำให้ท่านสุ่มเสี่ยงในการที่จะจ่ายเงินออกไปแล้วก็ในการที่จะทำให้ท่านสุ่มเสี่ยงในการที่จะเสียเงินเสียผลประโยชน์อะไรได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องคิดด้วยความรอบคอบด้วยความใส่ใจนะครับให้คิดในมุมที่แตกต่างออกไปอย่าคิดในลักษณะที่ง่ายๆตื้นๆนะครับเพราะอาจจะทำให้ท่านนั้นไปผิดหวังหรือตกหลุมพรางในสถานการณ์การเงินได้เช่นกันที่จะจ่ายเงินออกไปแล้วทำให้มีการสูญเสียเงินหรือผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งจ่ายเงินอะไรออกไปง่ายๆนะครับก็ให้คิดอย่างถี่ถ้วนรอบคอบก็จะมีความปลอดภัยในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์นะครับในวันนี้สถานการณ์อะไรก็มาในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคู่รักก็ตามนะครับที่จะทำให้เกิดความอึดอัดอะไรบ้างก็ตามนะครับหรือมีความกังวลในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับก็จะจะมีความรู้สึกมองโลกในแง่ที่สดใสในแง่ที่แตกต่างนะครับก็จะทำให้ท่านรู้สึกแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกสดชื่นเช่นกันแม้จะมีอะไรก็มาเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแล้วก็จะทำให้นำพาสู่ออกจากสภาวะปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดบางคน ถ้าก่อนหน้านี้นะครับที่รอจังหวะรอโอกาสในการที่จะมีรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่บางทีนั้นทำให้ท่านออกจากสภาวะของการไม่มีคนรักเข้ามาได้ด้วยนะครับส่วนหลายๆท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความกังวลวิตกกับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในโลกปัจจุบันนี้นะครับซึ่งบางทีก็ไม่แน่ใจกับสถานการณ์ต่างๆก็ขอรอจังหวะรอโอกาสของความเป็นโสดอย่างสดใสต่อไปในทิศทางที่ดีกว่าที่มันก็มักจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ เก้าเหรียญนะครับความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับในการที่สร้างความมั่นคงและก็รายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับชาววันเสาร์สู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สู่เส้นทางของความสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับใครที่มีปัญหาสภาวะอะไรก็ตามที่มีการไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์หรือชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรก็ตามสถานการณ์นั้นจะรับการออกจากสภาวะนั้นนะครับด้วยความเชื่อมั่นของท่านนะครับด้วยศักยภาพสูงนะครับที่จะทำให้ท่านบริหารไปสู่เส้นทางและก็รู้จักแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วและก็เบ็ดเสร็จนะครับในการที่จะสร้างโอกาสของความสำเร็จความเติบโตเข้ามานะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันเสาร์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มี ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เก้า นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ